สี่ร้อยก็ได้
ครับผมวิถีวัฒนธรรมกับอีกหนึ่งเรื่องราวที่ผมจะให้ดูนะช่วง ปีใหม่นะคติความเชื่อ คติความเชื่อประเพณีช่วงปีใหม่นี่เขามี กิจกรรม เรียกว่า เยอะแยะเดี๋ยวให้ดูกัน ชุมชนวัดชาวไตเขาช่วงก่อนนี่ผมพามาชมที่เขาถวายเจดีย์ทรายตอนช่วงสงกรานต์นะผม
ว่าตอนนี้โลเลน
ตอนนี้เขาว่าเขามีกิจกรรมในหมู่บ้านอีกอย่างนึงก็คือการ ส่งเคราะห์นะ ส่งเคราะห์หมู่บ้านส่งเคราะห์เขาว่าส่งการส่งอุบาทส่ง สิ่งที่เป็นอมงคล อัปมงคลออกจากชุมชนในหมู่บ้านเขาหนึ่งปีหนึ่งครั้งเขาจะทำช่วงปีใหม่สงกรานต์นะผม ชุมชนแต่ละที่เห็นเขาจัดกันอยู่นะเชียงตุงผมเคยไปถ่ายทำมาแล้วก็ทางเมืองยองก็มีนะผม ตอนนี้ ตอนนี้ผมมาถ่ายทำที่ชุมชนชาวไตตอนนี้ชาวบ้านเขากำลังมาเอาดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆมาเดี๋ยวโดนตรงโน้นให้ดู อันนี้ของที่เขามาทำบุญนะเอามา ใส่ในชาวบ้านกำลังมาทำบุญมีเงินด้วยให้ไปดูตรงโน้นนะ
คนที่ถึงเจ้าไปเลยนะ
เดี๋ยวจะพาไปดู อ่าเป็นบริเวณวัดเขานะครับบอกว่าตรงนี้อ่าการ ส่งเคราะห์หมู่บ้านส่งเคราะห์ก็คือการ ปัดเป่าอุบาทอะไรสิ่งที่ไม่ดีช่วงแต่ละปีแต่ละครั้งที่ชาวบ้านเขาต้อง มาทำกัน ชาวบ้านก็จะมีช่อนะช่อที่ผมเคย นำเสนอนะช่อหรือว่าตุงสีเล็กๆนะผมช่อสีตุงสีเล็กขาดไม่ได้ผม จะมีทั้งหญ้ามีทั้งอะไรต่อมีอะไรนะผลไม้มิกกี้ก็นะเขาเอามาใส่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเห็นว่าจะมีพระมาสวดแล้วจะมี จะมีมรรคทายกหรือว่า ปู่จารย์มากล่าวคำพวกนี้นะผมตอนนี้ดูชาวบ้านก็ใส่ ผมเคยไปถ่ายทำแถวแถบเชียงตุงก็เคยถ่ายทำเมืองยองก็ถ่ายทำนะก็คติความเชื่อคล้ายๆกันนะช่วงปีใหม่ก็จะ หลังปีใหม่ เขาเรียกว่าการส่งเคราะห์หมู่บ้านส่งเคราะห์ในชุมชนก็คือ การส่ง หรือว่าขับไล่ปัดเป่า อุบาทอะไรต่างๆนะได้ดู
บรรยายตือภาพ
ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านผมก็จะมาเต็มนะตอนนี้ หลังคาเรือนก็ต้องมากันเดี๋ยวจะมี มรรคทายกผู้รู้มากล่าว ดูกัน เดี๋ยวดูต่อ ยาวนะวัดเขา อ่า อันนี้เป็นวัดเขานะ แล้วก็วัด ชาวบ้านก็กำลังมา ทยอยกันเข้ามาตอนเช้าครับผมผมพามาตอนเช้าแล้วชาวชาวบ้านก็ทยอยกันมาใส่ ก็จะมีพิธีกรรมพิธีการ ด้านพระสงฆ์ด้วยนะก็จะเรียกมนต์พระมาทำพิธีด้วยแต่ก็ เดี๋ยวให้หามาให้ดูตรงนี้นะมาเกี่ยวเนื่องด้วยกันนะเดี๋ยวให้จะดู วัดเขา วัดชุมชนชาวไตเขา โลดฮะตะกี้เขาใส่ไอ เขาว่าเครื่องบูชาเครื่องที่เกี่ยวกับว่าด้วย เครื่อง บูชานะเครื่องลดเคราะห์เขาเรียกว่า เป็นประเพณีของเขานะผม ให้ดู มาดูตรงนี้นะชาวบ้านเขากำลังปั้นปั้น
ควาย
อันนี้ในปั้นงัวปั้นควายละให้ดูกัน
ไข่ไข่ไข่ของเล่น
อ่าอันนี้ก็เกี่ยวเนื่องด้วยพิธีกรรมพิธีการที่เขาจะใช้ในการ ส่งเคราะห์หมู่บ้านนะผม อ่าเดี๋ยวจะลองถามเขาเดี๋ยวเดี๋ยว
ควายเผือก
เอ่ออันนี้ สลาคนนี้เห็นบ่อยอยู่
ช่างช่าง
ช้างเนาะอันนี้เขาปั้นเป็นสัตว์ชะตาสิบสองราศีก็
อ้าว
สิบสองราศีก็
ที่สองราศี
สิบสองราศีนี่ชะตาเปิงน้ำหยามีมีอย่างพ้อง
ตาตามีปึงสังต่อ
ยังมี
โบโบ
โบ
ปึงโบปึงดุ้งปึงแมวปึงราชสีเสือนาคหนูจ้างนั่นน่ะ
ไก่ แมว อ๋อแล้วเขาก็ปั้นที่ใส่นี่เหรอ
เออใส่เสื้อในนี่
เออเออนั่นแหละ
สิบสองราศีนั่นน่ะ
อ๋อสิบสองตัวแล้วเนาะสิบสองราศีเนาะ
สองตัว
เออ
อ๋อ
โบลุงแมวราชสีเสือนาคหนูจ้างก็สิบสองราศีนั่นน่ะนั่น
อ๋อ
นี่ก็
เอ๊ะสมัยก่อนมันจะดินนะเหมือนเดี๋ยวนี้ใจอันนี้กะสมัยใหม่นะกะ
อ๋ออยู่ที่ร้อยหัวใจลิ้นจุ่มปกนะ
เปิ้นมาดินนะ <laughs> เอาดินจุบโปกเนาะ
จะเรียกมาตัดทำไมเนาะมันง่ายดี
เอาเอาดินน้ำมันเนาะ
เออ
เดี๋ยวโอ้แค่มันเดี๋ยว
มันจะไปซ่อนขุดขี้ดินมามือดำบ่เนาะ
อันนี้ต้องไปขุดจุ่มปกแล้วมันนอกไว้กันนะเนาะ
อ่าอ่า อันนี้เป็นตัวอะไรแมงหยังอะไรช้างเหรอ
ช่างช่างช่างเอ้ย
ช้างเหรอ อ๋อช้างกี่ตัว
สร้างสองตัว
สอง
สองตัวอันนี้อะไร
นี่ควาย
ควายควายสอง
นี่ควาย
ควายปอนควาย
ตัว
ควายปอนเหรอ
ปอน
<laughs> เอาควายละ
ควายบู
อ่ะปึ้งควายด้วยครับมีก็มีอยู่วะ จะเอาใส่อะ
ควายออกมีมีแต่วัว
มันเปิ่นเปิ่นเอาของใจเฮาปลาผ่อง ของใจของสอยเฮาเป็นปลา
อ๋อเพราะว่าที่หันมีหาบยาหาบงูหาบนอมีหาบยาที่นอ
เออเออนั่นน่ะนั่นน่ะเปิ่นเปิ่นเอาของใจของ
อ๋อมีหันหันจะละจะละ
เปิ่นเอาของของใจของสอยเฮาใส่ตานปอง
ของใจในชีวิตประจำวันใช่นอ
อืม
อ๋อประจำไปที่สิบสองราศีเนาะ
สองราศี
ว่าหันนั้นมีหาบยาหาบนั่นเนาะมี
เออหาบยาซอยนั่น
อ่าอย่างหังหมูอย่างโบราณก็มีเนาะของเทียนสะตะ
เปิด ปันบูปันควายนั่นน่ะ
อ๋อครับผม อ่า หนึ่งเรื่องราวคติพิธีคติความเชื่อของกลุ่มชาวไทยเขาอันนี้หนึ่งปีเฮ็ดหนึ่งปอกอ่ะ
หนึ่งปีให้หนึ่งปอกกันนี่
หนึ่งปีหนึ่งปอกเนาะ
มีสองข้อ ใช่
ไปทางส่งเคราะห์ยัง
มานั่งใส่
ส่งข้อบานข้อเมือง
อันอันอันนี้เป็น
เอาส่ง
ส่งข้อบานข้อ
ข้อวาน
ข้อบานเนาะอ๋อถ้าส่งเมืองใหญ่เคยมีเนาะถ้าเป็น
เมือง
โอ้
เมืองก็ว่าข้อเมืองเนาะ
เออสองข้อ
ใหญ่กว่านี้เนาะ
สองข้อเมืองก็เปิดว่าข้อเมือง
อ๋ออันนี้ส่งข้อบาน
เข้าบ้าน
อันนี้เขาอยู่จิงตุงเมืองหลวยเมืองยางเมืองยองก็เฮ็ดได้เนาะปีใหม่เนาะ ที่เปิ้นเปิ้นก็เปิ้นก็เฮ็ดอยู่เนาะ
ได้เปิ้นเปิ้นเปิ้นมีกุฏิ
เฮ็ดกันหมดอะ
เฮ็ดกันหมดเนาะ
เออ
อันดอยเฮ็ดก็ดอยก็เฮ็ดก็
เฮ็ด
อ๋อดอยเนาะก็เฮ็ดเนาะ
นี่ถ้าเป็นหนองร้อยเฮ็ดนี่นะคนคนบ้านอื่นมาจองมาขอเลยบ้าน
อ๋อกำเมืองก็ เปิ้นกำก็
ถ้าถ้าสมมุติว่าหอยน้ำลิ้นมาขอบานต้องเลยใส่ไม้โห
เส อ๋อเขาเขาห้องกำบ้านก็กำบ้านก็ที่ว่าเขาเล่งบ้านแล้วก็คนในเอาคนนอกปั่นเข้ามันก็
วันนี้ในสำคัญนะเออ เออเออนั่นน่ะ
อ๋อ
ฮัลโหลคนร้อยนะเปิ่นเฮ็ดเฮ็ดเข้มเข้มแต่แต่
เคยเคยเคยละ คล้ายๆเวลาเขามีพิธีกรรมพิธีการนี่ บางหมู่บ้านนี่เขาจะมีเอ๊ะตาแหลวเขาเขียวมีอ่ะเขียวมีก็ตาแหลวมีก็ขาเขียว
พอ มีตาเดียวขาเขียวมี
เป็นเนื้อในมีเออ
ปอปอปอ
มี
เขาปักตาแหลวอัน
เพราะว่าเมียหอมีเฮินนี่มีเปิ้นเอาเฮ็ดตาเดียวขาเขียวเจ็ดตันแต่ก็ขาเขียวเวียนนี่เอาไว้พอทุกวันอันอันนั้นเปิ้นมีเป็นเมียเฮิน
นี่กะเคี้ยวนะเปิ่นแวดหมู่บ้านกันนะ
ไม่เคยเลย เออแบบหมู่บ้านนั่นน่ะ
เออ
เพราะว่าอันอันเมตาเดียว
เออคนดอกบานคอมาเลยตาคอมาเลยตาคออะไรแล้วก็ไม้โห
อัน
อ๋อ
อันนั้นเปิ้น นั้นอันนั้นเปิ้น
ครับผม ความ
เออ
เปิ้นเปิ้นเมียบ้าน
รู้วิถีพื้นบ้านของเขานะผมคุย
เออแม่บ้าน
พอเมียบ้านนี่ตาเดียวขาเขียวได้เมียบ้านตกตอนนั้นน่ะ
เป็นภาษาท้องถิ่นของเขานะผม อ่า
ส่งข้อบานนั่นน่ะ
ตอนนี้เพราะว่า
ข้อเมืองกับข้อบาน
เขาเรียกว่าการสงเคราะห์ก็เป็นการถ้าว่ากำกำกำเบิ้งอย่างหนึ่งเนาะกำเบิ้งก็คือถือวันหนึ่งเนาะไปเฮ็ดให้เฮ็ดสวนแบบไปให้ไปน้ำไปก้ามไปขาย
เออหา ทุกสิ่งทุกอย่างมาห้ามเฮ็ดเลย
อ๋อห้ามเฮ็ดแล้วเนาะ
เออ
ครับผม
ต่อผ้าต่อผู้
เอ่อ
เฮ็ดสังก็เปิ้นห้ามเฮ็ดหมดอ่ะอืม
กำนี่เขาว่าถือนะผม เพราะว่าถืออ่าเขาจะไม่ออกบ้านไม่ไปไหนนะไม่ กินเหล้าอย่างเดียวหนึ่งวันเนาะถ้ามีเส้น <laughs> ไม่ไปไร่ไปสวนไม่ไปอะไรต่อมีอะไรนะไม่ไปไร่ไปสวนไม่ทำไร่สวนไม่ค้าไม่ขายวันหนึ่งนะเขาเรียกว่ากำ
โอ้เปิ้นคือที่สุดเลยอ่ะเออ
กำถ้าว่ากำเบิ้งก็ใจเนาะ เอ่อ
อันนี้กำกำบานกันเนาะ
อันนี้กำบ้านกำบ้านมาแล้วกำบ้านก็ถ้าหมู่บ้านเฮ็ดก็ หมู่บ้านนั่นก็ปังจังไปไหนเนาะ
อืม กำบานว่าเปิ้นกำในบ้านกันเนี่ยเปิ้นก็ว่า
อ๋อ เอาดู อืม ควายนะครับผมควาย
ไว้
ควายปอน
ยี่เบิ้นก็หมูหมู
เอ่อ หมูหมูดูนะ
เบิ้นก็
ทำแบบไหน
เออถ้ามันมีอัน
นี่
ดูสลาปะครับผมมันมีคติความเชื่อของเขานะชาวบ้านเขา
ที่อันที่หูลังมันนะ
นี่
นี่มันเรื่องราวเรื่องเล่ามีนะผมพามาดูนะไหนๆก็ไหนสลาห้าเมือง
ทำมันเป็นเพเดที่ลังเว้น นี่
อ่าเรื่องด้วยพิธีกรรมพิธีการคติความเชื่อชุมชนชาวบ้านบ้านเขาบ้านเรานะผม
อ่าแผ่นแผ่นให้สามตัวได้เมื่อผมเนี่ยนี่มันโป๊กัน
อ่า
เมื่อแต่ก็
อันนี้อันนี้อันนี้เริ่มเดี๋ยวนี้จะปั้นกี่โตทั้งหมดกันนี่เอาฮาวากะ
อ้าว ก็เป็นหมาไปไหน ก็เป็นหมา
แล้วคนก็คนปั้นก็
หมูเนี่ยหมู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เวียนหัวเวียนก็
<laughs> หมูป่า
หมูการ์ตูน หมูการ์ตูน <laughs> อันคนใช่ก็ปั้นคนใช่ก็
วันคนคนก็มี
คนก็มีอยู่ฮะ
คนคนคนก็มีสองโป๊ะ
อ่าแล้วเตียนใส่สตงนั่นหรอนี่ใส่สตงก็
ใส่สตงนั่นเปิดเปิดมีโต๊ะปึงอันนี้มันใส่สตงแล้วเนี่ย
อ๋อมันใส่สตงกะ
ใส่สตง
อันนี้ไปวางจูที่หันกะ
เออเออ อันนี้ก็คนก็มีสองโก๊ะ อันใส่สตงใส่สตงนั่น มันมีตัวปึง สองสองจ้อนเปิ้นฮ้องว่าสองจ้อน
สองจอนอ่าสองจอนนะอันอันนั้นเฮ็ดส่วน
สองจ้อน อันนี้มีคนโก้หนึ่งก็มีตัวปึงนั่น
เอ่ออันนั้นเฮ็ดส่วนโตเนาะ
อืมโตปึงสังปึงสังนั่นน่ะ
อ่าปึงสังปึงสังเนาะ
เออบูดุงเมียวนั่นน่ะปึงแต่จะสีเสือหนักก็มี
อ๋อถ้าสีเสนาก็มีนะ
ปึงย่างเขา
ชาวบ้านก็
ใส่
ผมมาดูนะร่วมด้วยช่วยกันนะมาดู
อันนี้เฮ็ด
อาสลาปันมาถึงกองจำได้หรอหลายสลาเลยมอมมา
เฮ็ด
หลายสลาละเอออันนี้อันนี้สลาเมืองไหนเนี่ยอันนี้สลาจิงตุงละอันนี้สลา
เอาเลย
สามเต้าเหมือนกันเนาะ เนาะ
อ่ะแคบแคบในเฮ็ดสีตัวอะไรนั่นเลยพ่อแม่มันโป้กันหมด
ครับผมเนี่ยวิถีชาวบ้านมาดูแบบใกล้ชิดนะบ้านเขาบ้านเรานะผมแล้วก็ความเหมือนความแตกต่างช่วงสงกรานต์ปีใหม่นะที่อื่นก็อาจจะทำอยู่นะแต่ว่าพิธีกรรมพิธีการอาจจะไม่ไม่เหมือนกันครับผม อ่าตรงนี้เรียกว่าพิธีการส่งเคราะห์หมู่บ้านเดี๋ยวจะให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคำ อ่าเขาเรียกว่าปุจจานนะหรือว่า อ่าพ่อหมอพ่อครูนะมากล่าวอ่าพิธีกรรมพิธีการนี้นะผมเดี๋ยวอาจจะได้เห็น แล้วก็จะมีพระสงฆ์มาทำพิธีด้วยนะ
เออเฮ็ดไก่เด้อ
ไก่ใจเป็ดใจ
ไก่นี่ไงเออฮะ
เอาสลามาเก้าละมาช่วยกันปั้นนะผม
ไก่ไง
อ่าสมัยก่อนเขาใช้ดินเหนียวเนาะไปขุดเอาดินจุ่มโปกลำเดียวเดียวจูเนี่ยเนาะ
หาดีต้องใจง่ายๆนะ
<laughs> ไปห้างแฮดเป็นวันบ่เนาะเฮ็ดเป็นโอ้เฮ็ดไปเป็นวันเนี่ยอันนี้ตึกละไม่เฮ็ดวันนี้เฮ็ดวันนี้ฮะ
กี่ขาดไปขุดลิ้นจุ่มโบกอ่ะ
อันดินจุ่มโปกอ่ะอ่า
ดินเหนียวกว่าเฮ็ดไหนกันเนี่ย
อ๋อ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 
อ่าไก่ไง
ครับผมก็คือหนึ่งในเรื่องราวเรื่องเล่าของ อ่าเรียกว่าจารีตฮีตฮอยอ่าโบราณพิธี เรียกว่าของกลุ่มชาวไตเดี๋ยวจะได้เห็นอยู่นะผมตอนนี้อ่าเป็น เบื้องต้นก่อน
อัน
อ่าชุมชนกลุ่มชาวไตก็ผมผมผมพามาบ่อยนะตรงนี้นะเขามีเวลาเขามีงานนี่อ่าบางเรื่องราวนี่เราอาจจะ อืมเขา หนึ่งปีหนึ่งครั้งบางเรื่องราวนี่ไม่ค่อยจะได้เห็นนะผม
เป็นเปิง
เอาไปเฮ็ดเป็นเปิงเนาะ
เป็นเป็นเปิงโบราณ
อ่าเป็นเฮ็ดเป็นเปิงเนาะ ครับผมเดี๋ยวดูต่อนะดูกัน
อันนี้คนเขาเรียกว่าขัง